ขอขอบคุณเพจผู้แปลสามารถเข้าไปกดติดตามในเพจได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าดูจบแล้วชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ กองร้อยที่ 7 ทีมที่ 164 กำลังเข้าใกล้จุดลงจอดของเอเลี่ยน นายไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ วันนี้เป็นวันรำลึก นายไม่จำเป็นต้องออกไปสู้หรอก ฉันรู้ว่าวันนี้ผู้บัญชาการกองทัพจะออกมาฆ่าบิ๊กทิป2ตัวเป็นการส่วนตัว เพื่อแสดงความเคารพแก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของพวกมัน พวกเราเลยอยากจะไปดูยังไงล่ะ ระวังด้วยแล้วกัน อย่าให้เกิดอุบัติเหตุใดๆล่ะ ตรงนั้นเร็วเข้า พวกแกเนี่ยนะทำอย่างกับไม่เคยมาที่นี่กัน นี่พวกแกไม่เข้าใจที่ฉันพูดกันสักตัวเดียวเลยสินะ ในฐานะผู้บุกรุกทำไมแกถึงโง่ได้ขนาดนี้ ท่านผู้บัญชาการกำลังต่อสู้ด้วยตัวคนเดียว แล้วก็คุยกับพวกมันด้วย ในที่สุดเหล่านักรบของฉันก็มาถึงแล้ว งั้นก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับพวกแกแล้ว ถ้าทำได้ยังไงกันนั่น นี่ยังเป็นคนอยู่งั้นเหรอ พวกเราต้องล้อมพวกบิ๊กทิปไว้กว่า10 นาทีเลยนะ กว่าจะฆ่ามันได้ ฟันแค่ฉับเดียวแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ พวกนายตรงนั้นน่ะ อย่ามัวแต่ยืนดูสิ มาช่วยฉันหาแท่งพลังงานหน่อย ครับท่าน ท่านผู้บัญชาการ พอได้ดูการต่อสู้ของท่านแล้ว ผมละอายใจมากเลย ทหารระดับ C และระดับ D นั้นอ่อนแอเกินไป หากพวกเรามีพลังต่อสู้มากกว่านี้ เราอาจจะได้เปรียบในสงครามครั้งนี้ก็ได้ นายคิดผิดแล้ว พวกนักรบระดับสูงจะไม่สามารถปรากฏตัวบนแนวหน้าของสนามรบได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ดังนั้นแล้วพลังที่แท้จริงของสัมพันธมิตรของเราไม่ใช่นักรบระดับสูง แต่เป็นพวกนายต่างหากล่ะ ต้องขอบคุณทุกคนแล้ว เพื่อสัมพันธมิตรเอเชอร์เราจะไม่ยอมแพ้ครับ คนอย่างฉันสมควรที่จะไปเป็นพยานในการรบแนวหน้ามากกว่า หากฉันฆ่ามันทหารของพวกเราก็คงไม่ต้องตายกันมากมายใช่ไหม ครับ จางตามอ่านพูด ฉันเหมียวตงฝา หัวหน้าสถานีรักษาการที่ 700 ฉันมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือ เอกสารการโจมตีสถานีสำรองของเราได้ถูกส่งไปให้แล้ว นายควรจะได้รู้ด้วยว่าฮันชิงอิ่วจากค่ายฝึกของนายเป็นผู้กอบกู้สถานีสำรองของเราเอาไว้ เดิมทีฉันอยากจะขอบคุณเขาต่อหน้าในขณะที่การทดสอบประสานพลังงานสิ้นสุด แต่ฉันก็ไม่ได้ไป ช่วยฝากคำนับเขาให้ฉันด้วยนะ ครับ ไม่มีปัญหาครับ พี่เมียว พี่เมียว หลังจากผ่านไป4 วัน 4 คืน ชิงอิ่วก็กลับมาถึงค่ายฝึกในที่สุด สวัสดีครับ อาจารย์จาง วันทยา ฮัท พวกนายกลับไปพักผ่อนเถอะ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกหรือเปล่า ทำไมอาจารย์จางดูปล่อยพวกเราไปง่ายๆกัน สวัสดีครับ อาจารย์จาง ไปเถอะ อาจารย์จางล้อเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย เรากลัวนะครับ ขอบใจมาก ผมเหรอ7 ปีมานี้ ท่านเหมียวไม่เคยติดต่อฉันมาเลย แต่วันนี้เขาติดต่อมา เขาบอกว่าวันนี้เขามาหานายไม่ได้ เลยฝากฉันแสดงความเคารพนี้แทนกองหนุนที่ 700 น่ะ อ๋อ เรื่องนั้นล่ะครับ งั้นก็ฝากขอบคุณเขาด้วยเหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่เคยรับสายฉันเลยนี่สิ นายกลับไปพักผ่อนเถอะ ครับครับ ท่านเกิ้ง สองจานนี้ฉันทำสุดยอดฝีมือเลยนะ ขอบคุณแทนเสี่ยวเหมียวด้วย ครับ ฝากขอบคุณเขาด้วยนะครับ กลับมาแล้ว เป็นไงบ้าง ชิงอิ่วได้เอไหม ได้ระดับไหนเหรอ พวกเขาบอกว่าขอเวลาอีก 2-3 วันก่อนน่ะ เอ้า ยังไม่ได้ข่าวอะไรมาเลยเหรอเนี่ย นอกจากมีออกกำลังกายตอนเช้าเพื่ออัตภาพร่างกายในวันพรุ่งนี้ เวลาที่เหลือก็จะเป็นการต้อนแกะ เฮ้ย แบบนี้ก็ดีสิฟ้า ท่านเกิ้งเกียรติอาจารย์จางมาตลอดนี่นา แต่ครั้งนี้พวกเขากลับ